สวัสดีจ้าวันนี้มากินอาหารเจกันจ้ะ ก็มียำนั่นแหละที่เมื่อคลิปที่ต่อจากเมื่อกี้นี่จ้ะ ยำเจใส่เกลือ อืม ใส่เกลือแล้วก็ใส่ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว มะนาว แซ่บ คนเคยกินจะว่าแซ่บ อืม ผักก็มีแร่ดิด พริกหยวก แล้วก็ผัดผักรวม อืม เราจะซีอิ๊วขาวยังจะผัดผักรวม ผักอีกครั้งนึง โอ้ยมันแซ่บคือเก่าเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาวน้ำมัน พริกสดทุบ ไม่ใส่กระเทียมนะ อืมนี่โปรตีนเกษตร อืม อร่อยที่เก่าจ้ะ <laughs> คนกินง่าย ก็แซ่บคือเก่า กินได้ก็ดีนะดีต่อสุขภาพด้วย ได้บุญด้วยไม่ต้องเบียดเบียนเนื้อสัตว์ งดเบียดเบียนเนื้อสัตว์สักระยะ อืม อืม ขนาดทุบพริกใส่สองเม็ดเนี่ย ไม่เผ็ดเลย อืม อืม บรอกโคลีปาปริก้าข้าวโพดหอม หอมใหญ่ ก็โปรตีนเกษตร ค่อยบอกกินเนื้อวัวเนื้ออะไรเลย <laughs> เนื้อวัวไม่ได้กินแต่เด็กก็จ้ะ เนื้อวัวเนื้อควายไม่ได้กินแต่เด็กนะ เคยกินแต่ไม่ชอบ เนื้อหมูก็เคยกินแต่ก็เลิกแล้ว แต่ก็มีบ้างถ้าเกิดเรียกเลี่ยงเลี่ยงไม่ได้นะเนื้อหมูนะเนื้อหมูเนื้อไก่ แต่น้อยมากที่จะกิน เนื้อไก่ก็พอมีบ้าง อืม อร่อย อืม อาหารพิเศษ อร่อย ที่เขาทำที่ศาลเจ้านะกินฟรีแต่เราก็เอาเงินไปใส่ซองทำบุญบำรุงศาลเจ้า ศาลเจ้าคนจีนอ่ะ ถ้าอยู่ไทยเขาก็ทำแบบนั้นแหละ อยู่สวีเดนก็หาแบบผักตามมีตามเกิดกิน ตามพื้นบ้าน รสชาติไม่ต่าง จากกินเนื้อสัตว์เลย แต่เราเลือกที่จะกินแบบนี้ อืม หก ไม่ว่ากันเนาะ เราจะไผ่มักไผ่มักมั่นจ้ะ ก่อยมักผัก อืม อืม สุดยอด ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดโปรตีนเริ่มมีโปรตีนเกษตร มีนมถั่วเหลืองกิน บางคนกินไข่ได้ด้วย กินกินเจกินไข่ได้นะ อนุโลมแล้วเพราะว่า มันยังบ่ฟักเป็นโต <laughs> มันบ่ได้เป็นตัว มันยังบ่มีหัวใจกินได้จ้ะ ไข่อนุโลมไข่กับนมอนุโลมเพราะว่า นมเราไม่ได้ไปฆ่าเขาเพื่อมากินเขายังมีชีวิตอยู่เรากินได้ นมวัวนมอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาให้กินเจเพราะว่าไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอืม ไม่ได้ไปเบียดเบียนฆ่าชีวิตเขาอืม การใดที่เราบ่ได้ฆ่าก็เป็นอย่างหรอกจ้ะ นี่คือความความหมายของคนกินเจน่ะ ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์เนื้อสัตว์ไม่ไปฆ่าเขาแหละ ตายไปก็จะอยู่อีกชั้นหนึ่ง คนที่เขาตายไปแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังตอนที่เขาฟื้นขึ้นมาน่ะเราถึงเชื่อไงเราถึงกินเจ ว่าคนที่กินเจน่ะ หรือกินมังสวิรัติหรือกินแต่ผัก ตายไปเขาอยู่อีกชั้นหนึ่ง ไม่ได้อยู่ชั้นธรรมดา มีคนตายแล้วฟื้นเพื่อนนี่แหละมีคนเล่าให้ฟังจ้ะ ก็เลยเชื่อ ชีวิตหลังความตาย ต้องไปรับโทษ ใครทรมานสัตว์น่ะ บางคนทำด้วยความจำเป็นไม่เป็นไร โทษน้อย บางคน ทำด้วยความสนุกสนานเงี้ยไม่ได้ เป็นบาปเด้อแต่ก็จะว่ามีบุญมีบาปอีดีบ่ คอยนี่นะสัมผัสด้วยตัวเองนั่นแหละคอยถึงเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปก็เลยต้องบ่กิน บ่ค่อยกินเนื้อสัตว์แล้วก็มันก็ดีต่อสุขภาพด้วยบ่แม่นหยังค่ะ ใครจะไม่เอาแล้วจ๊ะกินดีต่อสุขภาพแล้วก็ได้บุญด้วย แซ่บด้วย อืม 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 แข็งคอ น้ำเนี่ย เจ็บเป็นหยังอะเนาะ อืม เขาก็เบิ่งลูกค้านำเด้ ขนาดกินไวเนี่ย ยังบ่หมด คลิปนี้ขอลาไปก่อนสำเร็จจ้ะ อืมอืม อืม เวลาหมดก่อน กินเดี๋ยวกินต่อ มากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อ อืม แบบ หอมกระทะ ผัดให้ไฟลุกๆ ให้ฟันควันท่วมขมงชงเชงเลยจะอร่อย อืม อืมอร่อย หอม คลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้า กินแค่สิบห้าวัน หรือไม่ก็เก้าวันเนี่ยจ้ะ แล้วแต่สะดวกใครจะกินไม่กินนะคะแล้วแต่สะดวก อันนี้สะดวกเก้าวัน <laughs> ต่อไปก็กินผักแต่ว่า อาจจะมีน้ำปลาร้าน้ำปลาอะไรแค่นี้น้ำมันหอยแค่นี้จ้ะ ไม่ได้เน้นเนื้อสัตว์ใหญ่ๆเป็นชิ้นๆไม่เน้นจ้ะ เน้นผัก สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ย่างออกก่อน